นี่คือ ปาล์มต้นนี้เราตัดลงมาสี่ สี่ทลาย ลงมาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังเก็บ ตอนนี้เราเราก็ มีรถดำ เอามาช่วยในสวนปาล์มเลย อันนี้เจ้าของสวนปาล์ม นั่งดื่มน้ำ คอยเก็บ
ประมาณสิบกิโลได้นะคุณ เดี๋ยวเดี๋ยว
เงินเงินเงิน เอาแค่นี้ นั่งละ
ไหวไหม
โอ้ย โอ้ย ต้นเดียว ต้นนี้สี่ทลาย ยังมีลูกร่วงๆอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถางก่อนคุณ ถางก่อนถางก่อน เทสักอย่างหนึ่ง
ไปต่อต้นที่สอง สำหรับวันนี้ ต้นที่หนึ่งได้ไปสี่ทลาย โอ้ต้นนี้ดกมาก
เออเขาเลือกตัดที่ต้นดก
ต้นนี้ดกมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นนี้เราจะเอาสักกี่ทลาย อันนี้ นี่ นี่ประมาณ
ถั่วฝักยาวค่ะ ปลูกไว้ระหว่างรอ ทุเรียนโต โดยการ ใช้น้ำหมัก ของฝักคูณค่ะ ป้องกันเพลี้ยแล้วก็แมลง เพราะว่าถั่วฝักยาวเนี่ยแมลงชอบ ค่ะ ก็เลยใช้ ปุ๋ยหมักจากฝักดอกคูณค่ะ ก็เลยได้ฝักถั่วฝักยาว ได้สวยงามเพื่อกิน ค่ะ ปลูกถั่วฝักยาวไว้ทานเองค่ะ เพราะว่าถั่วฝักยาวเนี่ยปลูกยาก เพราะเขาต้องฉีดยาเคมี แต่ว่านี่ปลูกเองค่ะ ไว้ทานเอง โดยใช้น้ำหมักของฝักคูณ มาฉีดเพื่อป้องกันแมลงและก็เพลี้ยค่ะ ได้ทานก่อนที่ ทุเรียนของเราจะโตก็ได้ทานผัก หลายชนิด นี่คือผัก ชนิดหนึ่งที่เราปลูกไว้ทานเองค่ะ คือถั่วฝักยาว ได้ผักสวยๆเลยค่ะ ยังไม่แก่ ไม่เป็นไรแค่นี้ก่อน ค่ะ ไปดูกระเจี๊ยบ พามาดู กระเจี๊ยบนะคะ พืชผักสวนครัวชนิดหนึ่ง เนี่ยได้กินผลแล้ว นี่กระเจี๊ยบพันธุ์เกษตรค่ะ นี่ ยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะคะเนี่ย ปลูกไว้หลายต้นค่ะ ต้นนี้ก็ โอ้ หลายฝักเลย โอ้ไม่ได้เอากรรไกรมา นี่นะคะ อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ฝักนี้ไว้ทำพันธุ์ค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่แต่ยังไม่ออกฝักค่ะ มีเป็นแถวเลยค่ะ ปลูกไว้เป็นแถวเลย อย่าแลบลิ้น <laughs> เหนื่อยจัง
เอ้ย เช้านี้เที่ยงกว่า เที่ยงกว่าแล้ว หยุดพักกินข้าว โอเค
เติมพลัง วันนี้ทำภารกิจตัดปาล์มเป็นวันที่สอง เมื่อวานนี้ตัดปาล์มส่งโรงงาน ได้ห้าร้อยยี่สิบกิโลกรัม วันนี้ก็คงจะได้ราวๆนั้น ยังตัดไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดอีกคันรถหนึ่งค่ะ วันนี้จะไปส่งฟาร์มแล้ว
เริ่ม
วันนี้มาให้น้ำสวนผลไม้ค่ะ มีทุเรียนและผลไม้อย่างอื่น ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำ เราจะให้น้ำสี่วันครั้งค่ะ เปิดสปริงเกอร์หนึ่งชั่วโมง ให้ชุ่มฉ่ำ
ท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมสวนของครูปานีที่เห็นอยู่นี้ก็คือระบบน้ำเรานำน้ำเข้ามาเนี่ยจากท่อสามนิ้วแล้วก็จ่ายออกมาเป็นท่อหนึ่งหนึ่งนิ้วไปขณะนี้เรามีวาล์วที่ควบคุมอยู่เนี่ยหกเจ็ดแปดตัวนั่นหมายถึงว่าเรามีลายที่จะส่งน้ำไปทั้งหมดแปดลายนะครับเราจะให้น้ำเนี่ยตรงนี้เป็นโซน B เราจะให้น้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงของโซน B แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปิดที่โซน B แล้วเราก็จะไปให้น้ำในโซน A ซึ่งอยู่ฝั่งฝั่งทางด้านนู้นนะครับ เราเดินน้ำโดยท่อหนึ่งนิ้วจ่ายไปตามลายต่างๆ อย่างเช่นตัวนี้ เราจ่ายออกมาที่ ลายแล้วเราก็จากหนึ่งนิ้วเราก็ เอามาลดลงเป็นเหลือ สี่หุน ความสูงของสปริงเกอร์ ก็ตามสภาพของแต่ละต้นนะฮะที่เราคิดว่าเราจะให้น้ำ นะแล้วก็ระยะห่างนี้ก็ เรากว่าจะปรับได้เราใช้เวลาปรับ สามสี่ ครั้ง ที่ให้น้ำมันทั่วถึงทั้งต้นได้พอดี นะครับ งั้นในสวน หลากหลายของครูปานีวันนี้ เรา ปลูกต้นไม้ ที่เป็นไม้ผลเนี่ย หลากหลายเลยครับ ต้นหลักใหญ่ครึ่งหนึ่งของบริเวณตรงนี้ก็คือเป็นต้นทุเรียน มีประมาณถึง สี่สิบห้าสิบ ต้น หกสิบ ต้นได้มั้ง แล้วนอกนั้นก็จะเป็นพืชอื่นๆซึ่งมีความหลากหลาย ผสมผสานกันอยู่ในในบริเวณของ ของพื้นที่ของสวนผสมของครูปานี อันนี้เป็นส้มส้มส้มเกลี้ยงหรืออะไรเนี่ยส้มเช้ง เห็นไหมก็มี มีทุเรียนนะที่เห็นไกลๆรีบๆทุเรียน ตอนนี้น้ำของเราเนี่ย เราให้ ได้ทั่วถึงทุก ทุกต้น ไม่ว่าจะมีกี่ต้นอยู่ใน ในพื้นที่เราเนี่ยเราจะเดินท่อไปให้ถึงหมด ตรงนี้จะเป็นพื้นที่จะเป็น ที่ว่างที่เดี๋ยวเราจะซื้อต้นไม้มาใส่ เราก็เลี้ยงน้ำไว้ก่อนนะ โอเค